สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ TWD creater ครับ เพื่อนๆที่ติดตามกันมาในช่วงนี้ก็จะพบว่าผมนั้นโพสต์คลิปเกี่ยวกับการทำลำโพงบลูทูธของผมออกมาในช่วงนี้บ่อยๆนะครับ หลายๆคนสงสัยว่าผมทำขายหรือเปล่านะครับทำขายแล้วทำไมไม่ลงราคาไม่บอกราคานะฮะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจที่จะขายนะทำมาตอนแรกเลยก็คือไปเจอช่อง YouTube ช่องหนึ่งเขาทำลำโพงบลูทูธเล็กๆนี่แหละแบบเป็นงาน Diy งาน Diy เนี่ยก็คือการที่เรานั้นสามารถที่จะไปดัดแปลงสิ่งของที่อยู่รอบๆตัวของเหลือใช้อะไรต่างๆพวกนี้ให้มาเป็นของที่มันใช้ได้นะครับ ก็เลยคิดว่าเออทำลำโพงบลูทูธแบบนี้มันเท่ดีก็เลยอยากจะลองทำก็สั่งอุปกรณ์มานะครับ ไปเจอบอร์ดตัวนี้นะครับเป็นบอร์ดรับสัญญาณบลูทูธแล้วก็มีวงจรขยายเสียงในตัวก็คือมันง่ายมากนะฮะเราแค่ เชื่อมต่อลำโพงนะครับเข้ากับบอร์ดนะครับ แล้วก็ ต่อแบตเตอรี่หรือว่าแหล่งจ่ายไฟนั่นแหละนะครับเข้าไปแล้วเราก็เอาโทรศัพท์มือถือเชื่อมต่อบลูทูธแค่นี้มันก็สามารถที่จะเป็นลำโพงบลูทูธได้เลยทีนี้ตู้ลำโพงเราจะไปหาอะไรก็ได้นะฮะมาเป็นตู้ลำโพง ง่ายไหมมันง่ายเหมาะสำหรับงาน Diy แต่สำหรับใครที่อยากได้ลำโพงบลูทูธเนี่ย ก็ไปซื้องานแบรนด์มาก็ได้นะถ้าอยากแบบอยากได้ฟังเลยอะแต่ผมต้องบอกก่อนว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันข้อดีของงาน Diy ก็คือเราได้ทำเองนะครับเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นลำโพงที่ผมทำเองนะครับเป็นลำโพงไม้แล้วก็หุ้มหนังนะครับ มันก็ดูมันก็ดูมีความภูมิใจอีกแบบนึงนะเวลาที่เราทำอะไรขึ้นมาเองได้นะครับ ก็ อาจจะทำเป็นอะไรอะเขาเรียกว่าตั้งใจไว้ว่าถ้าใครที่อยากจะทำเป็นของขวัญนะครับ หรือว่าอาจจะหากิจกรรมอะไรร่วมกันกับลูก กับแฟนเป็นครอบครัวอะไรเงี้ยนะฮะก็สามารถ เอาไปประกอบเองได้ตู้ลำโพงนะอย่างเช่นถ้ามีฝีมือหน่อยมีฝีมือทางช่างไม้มีเครื่องมือเนี่ยก็ซื้อ ก็ซื้อชุดแบบนี้ไปนะครับก็คือเอาไปประกอบเป็นตู้ลำโพงได้นะฮะนี่แบบนี้ถ้าคุณไปซื้อแบบว่า ไม้อัด เล็กๆมาแล้วเอามาต้องเอามาตัดเองอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่สะดวกนะคุณต้องมีเลื่อยต้องมีอันนี้ผมใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ตัดมาให้เจาะรูวงกลมนะฮะ หนังนี่ผมก็มีให้แบบนี้นะถ้าคุณไปซื้อที่ร้านเนี่ยเขาคงไม่ขายให้นะเล็กๆแบบเนี้ย เขาก็จะขายเป็นแบบเมตรคูณสองเมตรอะไรประมาณอย่างนี้ไปเลยนะครับอาจจะต้องซื้อเป็นร้อยสองร้อยนะแต่แบบนี้มันมันเอาแค่มาหุ้มตู้เดียวแบบนี้ผมก็มีขายให้นะถ้าคุณต้องการจะเอาไปหุ้มเองสีอะไรก็เลือกมานะครับก็ไปซื้อกาวยางกาวกระป๋องมาทาผมก็มีวิธีหุ้มบอกนะครับนี่อันนี้เป็นตะแกรงหน้าเหมือนกันนะครับซื้อน้อยๆแค่นี้ก็ไม่มีใครขายให้คุณเหมือนกันเขาก็ขายเป็นแผ่นใหญ่ๆอันนี้ผมก็ ตัดมาแบ่งขายเป็นชุดนะครับ ก็คือเขาเรียกว่าเป็นชุดคิดสำหรับงาน DIY มีดอกมีมีดอกลำโพงนะครับ มี power amp มีแบตเตอรี่ แล้วก็ทำตู้ลำโพงแค่นี้เอง คุณจะไม่หุ้มก็ได้นะ คุณจะแบบว่าเอาตู้เอาตู้ไม้แบบนี้ ไปประกอบด้วยกาวลาเท็กซ์ธรรมดานี่แหละนะครับ ประกอบเสร็จเอาเอาดอกลำโพงใส่ เอา passive ใส่ เอาแบตเตอรี่ใส่ แค่นี้คุณก็สามารถมีลำโพงบลูทูธเสียงดีๆ เอาไว้ฟังได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้คุณดูนะครับ คือมันประกอบมาพร้อมแล้วอะเนี่ยดอกลำโพงเนี่ยก็สามารถใส่ไปได้เลยนะครับ ใช้กาวยาง ยึดติดการยึดติดดอกลำโพงเนี่ยก็จะใช้กาวยางกาวยึดอ่าโทรศัพท์อะฮะกาวใสๆก็ได้สีดำก็ได้นะครับ มันหลอดละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนี่แหละนะครับ ซื้อร้าน ยี่สิบ บาทก็มีขาย ก็ประกอบง่ายๆนะครับ ก็คือผมอะมีความตั้งใจไว้ว่า คนที่ต้องการจะหากิจกรรมทำกันในครอบครัวนะครับ มันมันเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจนะ ที่เราสามารถประกอบลำโพงบลูทูธได้เองได้ง่ายๆนะครับ ส่วนใครที่ต้องการจะประกอบแบบ ง่ายๆ ไม่มีฝีมือทางด้านช่างไม้ ไม่ต้องเอาไปประกอบ ไม่ต้องไปหุ้มหนัง หุ้มหนังเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันก็ไม่ใช่งานง่าย ถ้า ไม่เคยทำมาก่อน ทำครั้งแรก เราจะดึงหนังไม่ตรงดึงย่น หุ้ม หุ้มแล้วแบบว่า เออมันมันมันหลายอย่าง <laughs> ผมบอกงี้ดีกว่า ถ้าไม่เคยทำอ่ะครั้งแรกอ่ะคุณอาจจะทำได้ไม่ดีแน่นอน เพราะผมครั้งแรกผมก็ทำได้ไม่ดี ผมก็เลยคิดว่า เออ งั้นถ้าเราทำเป็นแบบชุดที่มันเกือบสำเร็จมาให้ก็จะดีนะครับ ก็คือเป็นตู้ที่หุ้มมาเรียบร้อยแล้วแบบนี้ คุณแค่เอาดอกไปประกอบอย่างเดียว แบบนี้จะดีไหมอันนี้เอาดอกไปประกอบแล้วก็ไปใส่ตะแกรงนะครับ แบบนี้คือมันมันพร้อมจบ พร้อมจบแล้ว ก็คือใส่แค่ดอกติดกาวนะครับ แล้วก็ใส่แผงวงจร อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูชุดคิด ชุดคิดชุดที่สองของผม ก็คือชุดเกือบสำเร็จ เกือบสำเร็จเนี่ยมันจะมีแผงวงจรแบบนี้มาให้แล้ว แต่ผมยังไม่ได้ประกอบไปให้นะ ก็คือจะมีสวิตช์นะฮะ มีสวิตช์แล้วก็มีรูชาร์จ ในชุดแรกๆเนี่ยคุณต้องไปเจาะรูไปทำคิดว่าไปทำแผงหลังเอง ไปทำสวิตช์ปิดเปิดเอง ไปทำรูชาร์จเองอะไรเองนะครับ แต่ถ้าชุดเนี้ยมันง่าย คือคุณไม่ต้องมีสว่านก็ได้ คุณไม่ต้องมีเครื่องตัดก็ได้นะครับ ก็คือผมจะประกอบชุดชุด power amp คือ ประกอบให้คุณเลยอ่ะ คุณแค่ไปขันน็อต แล้วก็ไปยึดกาวแค่นั้นเอง อ่ะ เนี่ย อันนี้เป็นแผ่นที่ผมทำสำเร็จไว้แล้วนะครับ พร้อมชุดชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ชุดสวิตช์อะไรต่างๆ ก็คือเป็นแผ่น plate ที่เอาไปประกอบเป็นด้านหลังของตู้ลำโพง นี่ เนี่ยนะ แบบเนี้ย ประกอบแบบนี้แล้วก็ยึดน็อตได้เลย ถ้าคุณซื้อเป็นแบบแผ่นกึ่งสำเร็จรูปแบบนี้ไปนะ พูดเป็นบะหมี่เลยนะ แบบนี้แหละนะครับ ก็คือ ถ้าเอาเป็นตู้แบบนี้สำเร็จไปนะครับ แล้วก็ เสียบสายลำโพงอย่างเดียว วิธีการประกอบเนี่ย เดี๋ยวถ้าถ้าใครสนใจอยากซื้อไปประกอบเองเนี่ย ผมจะทำคลิปวิธีการประกอบไปให้นะครับ ทากาวบริเวณหน้าดอกดอกขอบดอกลำโพง แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้ แค่นี้เองนะครับ เราก็ติดดอกลำโพงให้มันแน่นแล้ว หลังจากนั้นเราก็เอาสายลำโพงเนี่ยมาเสียบเข้ากับชุดแผงวงจร ใส่แบตเตอรี่เข้าไป แบตเตอรี่เนี่ยเราอาจจะใช้กาวสองหน้าแปะเพื่อที่จะไม่ให้มันดิ้น หรือใช้กาวปืนกาวอะกาวยาง กาวร้อนที่เป็นเป็นปืนกาวนะฮะ เป็นแท่งๆอ่ะ นั่นแหละนะครับ กาวสำหรับงาน ดี ไอ วาย ยึดติดไว้ข้างในนะครับ แล้วก็ต่อสายลำโพง แล้วก็ปิดฝาหลังเข้าไปแบบนี้เลย แล้วก็ยึดน็อตหกตัว น็อตผมก็มีไปให้ คุณก็ แค่ไขไขไขน็อต แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ปิดฝาตะแกรงหน้า คุณก็จะได้ลำโพงบลูทูธที่พร้อมฟังแล้ว นี่นะครับ อันนี้เป็นชุดคิดที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ สามารถประกอบได้เลยนะครับ โอเค ใครที่สนใจนะครับ ก็สา เดี๋ยวผมจะลงราคาไว้นะฮะ แต่ตอนนี้ กำลังคิดอยู่ว่าจะขายเท่าไหร่ดีนะ เดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไปนะครับ วันนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ